สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูต้นผักสลัดอายุ 41 วันแล้วนะคะ ที่แรกเมื่อวานโบว่าจะเติมน้ำนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับบ้านค่ำนะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็เลยเคลียร์งานอะไรให้เสร็จนะคะ ก็เลยกลับบ้านค่ำหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้ก็ 6 โมง 6 โมงจะครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ผัก 41 วันของคุณผู้ชมนะคะ ของโบก็ ใบก็กำลังกระจายออกนะคะ ดูมือ อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสามารถที่จะเก็บทานเก็บขายได้แล้วนะคะ นี่พุ่มใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันดีกว่า พรุ่งนี้กลางวันชัดๆนะคะ มองเห็นอะไรชัดๆ เดี๋ยวจะพาเติมน้ำก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเดินดูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเดินดูน้ำในกล่องนะคะ อันนี้น้ำในกล่องก็ลดเยอะมากๆแล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าอายุ 35 วันแล้วน้ำลดเยอะขนาดนี้จำเป็นต้องเติมนะคะ แล้วก็ต้องเติมปุ๋ยอะไรให้ด้วยนะคะ แต่ว่าของโบน่ะอายุ 41 วันแล้ว ใกล้จะเก็บแล้วโบจะเติมแค่น้ำเปล่าเฉยๆนะคะ นี่รากเขาออกมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้โบยังไม่สะดวกโบก็เลยจะยังไม่เติมนะ ถ้าใครสะดวกก็เติมได้เลยนะคะ เติมโดยเว้นไว้ให้เขาอยู่ประมาณนี้ค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเฉยๆนะคะ ให้อยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่ให้ปิดนี่เลย ให้อยู่ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นคอสนะคะ ใหญ่ คอสไซส์ M ตัวนี้ก็เป็นกรีนโอ๊กนะคะ นี่น้ำลดเยอะมากๆเลยนะคะ เห็นไหมนะคะ ตอนที่โบตักออกของชุดนี้นะคะ ก็คือโบตักออกแค่ ตัวนี้จากที่โบตักออกนะคะ เขาก็ลดไปอีกประมาณนิ้วหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณนิ้วหนึ่งแล้ว นี่ใบแบบ ช่วงนี้แบบกำลังกรอบมากๆเลยนะคะ แบบกำลังชุ่มน้ำกำลังน่าทานเลย แล้วก็ไม่ขมนะคะ อายุเท่านี้ทำสลัดโรกำลังอร่อยเลยนะคะ ทำผักทำสลัดทานกำลังอร่อยเลยนะคะ ช่วงนี้ นี่ให้ดูใกล้ๆ ใบแบบใหญ่นะคะ ก็มีต้นเล็กบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่ทุกต้น มีต้นเล็กบ้างเห็นไหม เนี่ยต้นที่โบจับโชว์บ่อยๆก็คือต้นนี้นะคะ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้เพื่อนข้างๆเนี่ยเขาใหญ่แล้วเพราะว่าโบไม่ค่อยได้จับอันนี้เราจับเขาบ่อยๆแล้วก็รากเขาโดนแสงนะคะก็เลยไม่โตเท่าเพื่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเปิดกล่อง เปิดดูบ่อยๆนะคะ โบก็คิดว่า มันโดนแสงบ่อยนะคะ อาจจะโตไม่ทันเพื่อน นี่ เดี๋ยวให้โบดูให้ดูตัวนี้ ตัวนี้ก็คือไม่ใช่ราไม่ใช่อะไรนะคะตัวนี้เป็นขนของรากเขาเฉยๆตัวนี้ก็ยิ่งเยอะ เป็นขนของรากเขาเฉยๆนะคะไม่ใช่ราไม่ใช่โรคไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าฟินเลโบโตช้ามากๆเลยนะคะหรือว่าเขายังไงนะคะแต่ว่าโบจะเก็บเขาไว้อายุ50วันนะคะพวกนี้เพราะว่าฟินเลมันไม่ค่อยมียางเยอะแล้วก็มันไม่ค่อยขมด้วยนะคะ คุณผู้ชมทักมาว่าเอาผักต่างชนิดกันอยู่ในกล่องเดียวกันเขาไม่แย่งอาหารกันแล้วนะคะไม่แย่งนะคะ ไม่แย่งอาหาร เขาก็โตได้ ตามอายุของเขานะคะ นี่อีกอันหนึ่ง mini cos นะคะโตมากๆเลย แต่ว่าเขายังโตได้อีกนะคะเนี่ย mini cos mini cos ตัวนี้นะคะ โบกำลังสั่งมาอีก โบไม่ได้เก็บเมล็ดเองนะคะโบกำลังสั่งมาอีก ตอนนี้ที่โบ cos หมดนะคะมี cos หมดแล้วก็ mini cos หมด นะตอนนี้ที่มีอยู่ก็มี Green Oak Red Oak นะคะแล้วก็ Green ปัตเตอร์เวียนะคะ เมื่อวานก็พาคุณผู้ชมเดินดู หาไข่หนอนนะคะวันนี้มีหรือเปล่าไม่มี มาทางนี้ ตัวนี้เป็น Green cos นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ต่างจากวันแรกที่เราเริ่มปลูกกันหรือเปล่านะคะ นี่รดเยอะมากๆแล้วนะคะรากเขา ดูเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า cos ไซส์นี้นะคะไซส์ M ก็คือ ต้นเขาจะไม่ใหญ่เหมือน cos ไซส์ L นะคะแต่ว่า ตรงที่โคนเขานะคะถ้าเขาโตเต็มที่ตรงนี้จะแน่นมากๆเลยแล้วก็แกะยากมากนะคะ ถ้าใครใช้เป็น ถ้วยสีเขียวได้ก็จะดีนะคะสำหรับ ต้นที่แบบรากใหญ่ๆแบบนี้นะคะ น้ำก็ลดเยอะแล้วบางกล่องนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบฝั่งทางโน้นก็คือลดเยอะมากๆเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็พามาเดินชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากเนาะโอเค เดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ